ดับเลย ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ 2563 ค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็จะมาอัปเดตค่ะ พอดีว่ามีรถคูโบต้า L3408 คันนี้จดทะเบียนปี 50 ค่ะ เข้ามาใหม่ 1 คัน เพิ่งมาถึงร้านสดๆร้อนๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน จะเป็นผานพวน LCS ค่ะ 22x6 ใบ LCS ค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ใช้งานมาแล้ว 2,100 ชั่วโมง สวยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลย ทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ เช็คซีล4ล้อ ระบบไฟ น้ำมันเครื่องหมวกกองเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ลูกหมากลูกปืน ซีล4ล้อค่ะ ต้องเช็คพร้อมใช้งานทันทีเลย คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา 185,000 บาทค่ะ 185,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น เป็นมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวน LCS ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้า L3408 อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พร้อมใช้งานทันทีเลย ทางร้านเช็คงานให้เรียบร้อยค่ะ ชมไปใกล้กันเลยค่ะ ใช้งานมาแล้ว นี่ค่ะ 2,189 ชั่วโมงค่ะ ทางร้านเก็บสีให้บางจุดนะคะ สีซุ้มล้อค่ะ สีกระทะล้อค่ะ สีล้อค่ะ เก็บให้ค่ะ ใบดันคานล่างกาบข้างค่ะ แต่ว่าสี ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ สีด้านบนเดิมๆเลย หลังคาสวยค่ะ แล้วเก็บสีใบดันให้ค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-260-1158 098-260-1158 ร้านรถไถมือสอง สภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.ค่ะ สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกส.ได้ค่ะ ร้านเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สะดวกมาเสาร์อาทิตย์ ก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถ ก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะ ทางร้านก็เก็บงานแล้วก็ให้สไลด์ไปส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ คันนี้ก็ขายแค่ราคา 185,000 บาทค่ะ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นสวยๆไปเลย พร้อมใช้งานทันทีค่ะ ตรงไหนที่มีจุดรั่วซึมทางร้านก็เก็บงานให้ค่ะ รถออกจากร้านต้องพร้อมใช้งานทันทีเลยค่ะ คันเล็กๆค่ะ น่ารักน่ารักพอดีใช้ค่ะคันนี้ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ เก็บสีท้ายให้นิดหน่อยค่ะกันสนิมค่ะ ค่ะวันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า L3408 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ หรือว่า add ไลน์มาได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดให้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่จะมาชมรถมา test รถก็ มาไม่ถูกนะคะ ก็ add ไลน์แม่ค้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดพิกัดร้านให้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า L34 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ